สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้มาเข้าครัวกับยายติ๋วแล้วค่ะเด้อ ยายติ๋วจะเป็นคนไทยนะคะน้องอูจะเป็นคนจะวันนี้ยายติ๋วจะพามากินข้าวผัดแหนมค่ะ ยายติ๋วเป็นคนไทยนะคะน้องอูจะเป็นคนผัดจ้าสูตรยายติ๋วนะคะ
จ้ะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะอ้าวลงเลยค่ะ
สิ่งแรกสูตรแม่ติ๋วนะคะ จะเอากระเทียมลงใส่ น้ำมันก่อน ข้าวผัด ถึงไปนี้จ้ะจะเป็นสูตรที่แบบว่าจะบ่ตีไข่ใส่ในหม้อนะคะ จะเป็นแบบเอาไข่ผสมกับข้าว
จะเหมือนข้าวผัดพระอาทิตย์
จ้ะ
ทำเหมือนกันเลยค่ะ
จะเอาไข่ผสมข้าว คน คนให้มันเข้ากันแบบนี้2 หน่วย3 หน่วยแล้วแต่มักนะคะ
จ้ะ นี่ผัด2 จานใส่3 ลูกค่ะ ไม่เน้นเท่าไหร่ค่ะบ้านยายติ๋ว
จ้า
<laughs> บน นี่นะคะ
ถ้าจะเอาไข่คลุกกับข้าวตะกอน
กระเทียมเหลืองแล้วค่ะ
กระเทียมเหลืองเสร็จละ
เหลืองเสร็จแล้วก็ข้าวลงเลยจ้ะ
ข้าวลง ถ้าน้ำมันเยอะจังสีเขาก็ ตักออกได้นะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวมันก็จะแคนเองเด้อค่ะเด้อไข่สุกมันก็จะแคนเองเราก็ค่อยมาปรุงรสจ้า นี่นะคะ
เดี๋ยวนะคะ
หน้าตาสีสันจ้า ตามด้วย
ต่อไปใส่แครอทนะคะ
แครอทลงไป
แครอทสับหยาบๆก็ได้แล้วแต่มักนะคะ
เอาตามที่ชอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวมันก็จะเริ่มแข็งขึ้นแข็งขึ้นจ้ะ แล้วก็จะเป็นผงอ้วยย่อยต่อบัดนี้
เริ่มปรุงรสนะคะ ใส่ซอสปรุงรส
ใส่รสชาติตามที่ชอบใจเลยเด้อค่ะเด้อ จ้า ผงนัวรสดีจ้ะรสดีนิดนึง ผงนัวนิดนึงหมายถึงชูรสนะคะ แค่ปลายช้อนค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้าวผัดแหนมเหยาะน้ำตาลนิดนึงนะคะเพราะว่าแหนมมันจะออกส้ม
น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ จ้ะต่อไปก็แหนมลงเลยค่ะ นี่นะคะ แหนมกับหมูแหนมเฮานี่แหละเด้อค่ะเด้อ
ส้มหมูเฮานี่ล่ะ
ส้มหมูเฮานี่ล่ะ แหนมดอนหมอกดอนเมืองนี่ล่ะจ้ะ
ผัดให้มันแห้ง
ผัดไปเรื่อยๆจ้า
อันนี้จะ
ตามด้วย
หอมซอย
หอมซอยต้นหอมจ้ะต้นหอมซอยจ้ะแต่งสีสันและความหอมของเฮาจ้ะ
จะบ่ใส่คะน้า ผัดอันนี้จะใส่ต้นหอม
จ้ะถ้ามีถั่วลันเม็ดถั่วลันเตาก็ใส่ได้เด้อค่ะ ใส่ได้เหมือนกันจ้ะ อันนี้บ่มีเม็ดถั่วลันเตาเฮาก็เลยเอาต้นหอมแทนค่ะ ถ้ามีถั่วลันเตา เราก็จะ
โอเค
เอาหอมกินเป็นต้นค่ะ
แค่นี้เดี๋ยวนะคะมันจะตักใส่จานโชว์อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะข้าวแห้งแล้ว
จ้ะ จ้าเสร็จแล้วจ้ะปิดแก๊สจ้า ตักใส่จานเลยค่ะ
จานเฮานี่นะคะ
นี่จ้ะ
จะมีเครื่องเคียงมีต้นหอมมี
เตรียมไว้แล้วค่ะ มีแตงจ้ะ
แตง
นี่ค่ะ นี่ ข้าวผัดถาดเลยจ้ะ จะกินสองคนได้เลยจานเดียวนะคะเป็นอาหารจานเดียวค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ
เดี๋ยวนะคะ มานี่เดี๋ยว
นี่ค่ะ
มานี่สิ ต่อไปจะเป็น
นี่แต่งด้วยพริกสดค่ะหั่นจ้า
พริกสดนะคะ แล้วแต่คนมักนะคะ
นี่บ้านยายติ๋วเน้นพริกอยู่แล้วค่ะ <laughs> นี่
พริกสด แล้วก็มะนาว
จ้า มะนาว
จะเป็นเสร็จค่ะ
เสร็จค่ะไปกินกันได้เลยค่ะ
สวยไหมคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปให้ค่ะ